สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับ จีจี้ฟอร์ดจี๊ดจ๊าดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะ จีก็เตรียมการส่งมอบนะคะ รถอีกหนึ่งรุ่นนะคะจาก Ford นั่นก็คือ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นกับ สองพัน บาทนะคะ แต่ว่าคันที่อยู่ด้านหลังของจี้คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นโปรโมชั่นนะคะ ราคาพิเศษนะคะ เหลือเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากได้ราคานี้นะคะ ก็ติดต่อมาหาจีจี้ได้เลย แถมฟรีชุดแต่งแล้วก็ของแถมให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูจี้รีวิวรอบๆคันกันเลยดีกว่าค่ะว่ารุ่นนี้นะคะ น่าซื้อน่าใช้ยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะจี้ก็ยืนอยู่กับเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะราคาเต็มจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นกับ สองพัน บาท แต่ว่าโปรโมชั่นที่จี้ขายนะคะ คันนี้นั่นก็คือราคาพิเศษค่ะ เพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้กับลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันค่ะสำหรับตัวออปชันด้านหน้านะคะ ตัวโช้คอัพฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้มามีมาให้เลยนะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ แบบพิเศษสีดำเงานะคะ เพิ่มความดุดันให้กับรถคันนี้กันไปเลยนะคะ อันนี้เป็นเดิมๆจากตัวโรงงานมาเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะคะ ระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี ค่ะ ความแรงก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะสำหรับตัวไฟด้านหน้านะคะ ก็ไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector นะคะ แต่ว่าจี้มีการติดเพิ่มในส่วนของไฟตัดหมอกให้กับลูกค้านะคะ ถึงจะเดิมๆนะคะ ก็เน้นการใช้งานนะคะ ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวออปชั่นเสริมที่มีมาให้นะคะ อย่างแรกก็คือจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดเพิ่มเติมให้ แล้วก็จะมีต่อมามาที่ตัวล้อค่ะ ตัวล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้ออลลอยนะคะ สีดำเงานะคะ ขนาด สิบเจ็ด แล้วก็ยางที่ให้มาจากโรงงานเป็นยาง Bridgestone เลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่า เดิมๆ แนะนำให้ใช้เดิมๆ ไม่ต้องเปลี่ยนคือดีมากลูกค้า Bridgestone เป็นยางที่ดีมากนุ่มเงียบนะคะ แล้วก็เกาะถนนด้วยนะคะ นี่คือยางเดิมๆ คุณภาพดีครับแก้วมาแล้วนะคะ ติดเพิ่มในส่วนของซุ้มล้อนิดหน่อยนะคะสำหรับใครที่ชอบชุดแต่งนะคะ แล้วก็ต่อมามาที่ตัว แก้มของรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นครอบแก้มสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว พร้อมบอกว่าเป็นเครื่อง สองจุดสอง นะคะ เป็นเกียร์ หก สปีด ตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำ ตัวมือจับก็จะเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าติดเพิ่มในส่วนของเบ้ากันรอยให้ไปนะคะ แล้วก็ติดเพิ่มในส่วนของคิ้วกันสาดให้กับลูกค้าด้วยค่ะ นี่คือเดิมๆ โปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ ว้าวมากนะคะสำหรับใครที่เล็งหารถเอาไว้ใช้ในครอบครัวนะคะ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Passport แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็จี้มีโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มให้กับลูกค้าเลยนะคะ ไลเนอร์นะคะ นี่ติดให้พร้อมเลย ก็สำหรับด้านท้ายนะคะ เขาก็จะมีสติกเกอร์ Ranger พร้อมสติกเกอร์สปอร์ตนะคะ เพื่อแยกรุ่น แล้วก็พิเศษค่ะ รุ่นนี้เขาจะมีตัวกันชนท้ายมาเลยนะคะสำหรับตัวกันชนท้ายก็จะเป็นกันชนท้ายสีดำนะคะ แต่ว่าออปชันด้านหลังเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ จี้ติดเพิ่มในส่วนของกล้องถอยให้กับลูกค้า แต่ว่าจอยังเป็นจอเดิมอยู่นะคะ นี่ใช้งานได้ดีได้จริงนะคะ พร้อมรับประกันให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เนี่ยแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยเขาจะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ เชื่อมต่อระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้ดีเลยนะคะ นี่สวยงามมากๆสำหรับใครที่อยากได้รถกระบะนะคะ กำลังเครื่องดีๆ รุ่นนี้ สวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ มาที่ภายในของเจ้า เอ็กซ์ แอล Passport นะคะ Open Cab ยกสูงที่ราคาดีที่สุดในท้องตลาดนะคะ ตัวนี้ก็มีจอขนาด แปด นิ้วมาให้แล้วนะคะ พร้อมเชื่อมต่อระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ นี่มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะลูกค้า นี่คือจุดเด่นจุดขายของ Ford เลยนะคะสำหรับตัวพวงมาลัยไฟฟ้ามีเราเพียงแค่เจ้าเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะพิเศษที่ติดเพิ่มในส่วนของเบาะหนังนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็มีแถบสีส้มเย็บเดินด้ายสีส้มเหมือนกันนะคะ ภายในดูโฟลว์มากๆนะคะ ดูกว้างดูสวยงามเบาะคล้าย Wildtrak เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ที่ติดให้กับลูกค้าทำให้รถดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ แล้วก็กุญแจของรุ่นนี้นะคะที่มีมาให้นะคะลูกค้ากุญแจของรุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นกุญแจรีโมทให้กับลูกค้านะคะ นี่เดี๋ยวจี้โชว์ให้ดู นี่เป็นกุญแจรีโมทให้แล้วนะคะ หนึ่งดอกแล้วก็อีกดอกก็จะเป็นกุญแจไขธรรมดา แล้วก็รุ่นนี้เป็น Open Cab ค่ะ ติด พรมนะคะ พรมกระดุมเบาะแคปแบบหนังนะคะ ภายในกว้างขวางค่ะสำหรับ ตัว Open Cab ด้านหลังนะคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆนี่เหมาะกับการเป็นรถคันแรก ส่วนใครที่ชอบแต่งแบบ เต็มเต็มจัดหนักจัดเต็ม ปรึกษามาได้เลยนะคะ จีจี้ฟอร์ดจี๊ดจ๊าดนะคะ จี๊ดจ๊าดในย่านบางกะดี โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เรา จบคลิปกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ จบการรีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าหวังว่ารุ่นนี้นะคะคงจะตรงสเปคของลูกค้าหลายๆคนเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้รถนะคะ แล้วก็เป็นแคมเปญนี้หรือว่าแคมเปญอื่นๆนะคะ สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลตามเบอร์ที่จีจี้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ แปด ห้า หก ห้า หก นะคะ แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้ค่ะ ฝากกดติดตามช่องให้กับ จีจี้ฟอร์ดจี๊ดจ๊าดด้วยนะคะ วันนี้ถ่ายเองอัดเองนะคะ ลูกค้าเรียวๆกันไปเลยนะคะ เพราะว่าไฟแนนซ์ผ่านตอนเช้าตอนเย็นเตรียมส่งมอบแล้วนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย